อีกด้วยค่ะ ติดตามยลโฉมกันได้เลยนะคะ ที่บูธนะคะของ i-mobile ของเราบูธใหญ่มากๆเลยนะคะ และนอกจากนั้นนะคะยังใช้งานง่ายราคาสุดคุ้มนะคะพร้อมมอบโปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับโทรศัพท์มือถือทุกรุ่นนะคะ รวมถึงสมาร์ทโฟนอีกด้วยเอาละค่ะไม่ว่าจะเป็นท่านไหนที่กำลังมองหาสมาร์ทโฟน หรืออยากที่จะได้นะคะแท็บเล็ตนะคะ เดินเข้ามาที่บูธของ i-mobile ได้เลย แต่ที่เห็นเสื้อสวยๆอยู่ตรงนี้สาวสวยของเราด้วย โชว์เสื้อสวยๆด้วยนะคะ นี่นะคะเป็นสิทธิพิเศษแล้วก็เป็นของรางวัลจาก i-mobile ที่เราจะมามอบให้กับลูกค้านะคะ ทุกท่านที่ไว้วางใจนะคะ i-mobile ของเรานะคะ รวมถึงมอบสิทธิประโยชน์นะคะสำหรับลูกค้า i-mobile ที่เป็นสมาชิก iClub นะคะที่บูธ i-mobile ที่นี่ที่เดียวค่ะ และแน่นอนเลยนะคะว่าสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิก iClub นะคะ มาลงทะเบียนที่บูธของเราด้านนี้ใช่ไหมคะน้องไข่มุก iClub นะคะลงทะเบียนด้านนี้นะคะ แล้วก็ท่านจะได้ลุ้นรับสิทธิพิเศษนะคะ ซื้อ iNote Lite นะคะแท็บเล็ตในราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ จากราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ เรานะคะจัดเพียงแค่วันละ สอง เครื่องเท่านั้นค่ะ และก็ในรอบนี้นะคะก็จะเป็นการลุ้นเครื่องแรกของเรา แต่ตอนนี้ขอแจกเสื้อยืดก่อนนะคะ เสื้อยืดตัวนี้นะคะแหมมาจากหนังเรื่องนี้เลยนะคะ The Three Musketeers ค่ะเอาละค่ะแจกก่อนเลยหนึ่งตัวนะคะสำหรับกติกาของเรามีอยู่ว่า มีท่านไหนที่สมัครเป็นสมาชิก iClub บ้างหรือยังคะ สมัครแล้วใช่ไหมคะ ท่านไหนที่สามารถตอบได้ว่าสิทธิพิเศษนะคะ หลังจากที่ท่านสมัครนะคะ เป็นสมาชิก iClub นะคะ ทั้งสามต่อของเราตอบได้หมดเลยนะคะหนึ่งต่อท่านจะได้อะไรบ้าง ต่อแรกนะคะ ต่อที่สองท่านจะได้อะไรบ้าง ตอบได้นะคะ แจกเลยค่ะ มีไหมคะ อยู่ด้านหน้ามีใครตอบได้ไหมเอ่ย สมัครเป็นสมาชิก iClub แล้วจะได้อะไรคะ เดินมาเลยค่ะ ตรงนี้ค่ะคุณพี่ค่ะแหมคำตอบของเราอยู่ตรงนี้เลยนะคะ นี่ ตั้งไว้ตรงนี้เลย มีใครอยากได้เสื้อยืดตัวนี้บ้าง สมัครเป็นสมาชิก iClub นะคะจาก i-mobile นอกจากที่ทุกท่านนะคะ ยังจะได้รับสิทธิพิเศษจาก i-mobile ของเราแล้วนะคะ สมัครในงานนี้รับทันทีเลย รับทันทีเลย น้ำผลไม้ถูกต้องค่ะ แมกกาซีนนะคะ ถูกต้องค่ะ ต่อที่สามอะไรคะ บัตรชมภาพยนตร์อ่ะไข่มุกแจกเลยค่ะ เห็นไหมคะ แจกง่ายๆกันแบบนี้นะคะ แหมคุณพี่คะเห็นซื้อ i-mobile ไปเยอะเลยนะคะ นี่อิจฉาจังเลยนะคะ และนอกจากนั้นนะคะเรายังมีโปรโมชั่นในส่วนอื่นๆ อีกมากมายเลยนะคะ อีกหนึ่งโปรโมชั่นที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือนะคะแหมคุณพี่เดี๋ยวถ่ายรูปกันก่อนนะคะแหมเสื้อยืดสวยมากเลยนะคะ นี่นะคะก็คือสิทธิพิเศษนะคะ ที่ทุกท่านนะคะมาสมัครเป็นสมาชิก iClub นะคะก็จะได้